กระซุ้มไก่ชนครับ
บ๊อบบี้ ดึงขวา
ปั๊บ เด้งที่หัว พี่จ่อยเสือมันแห้งนั่นเนาะ แล้วแจ่มอันนี้ลง เอาต่อคู่นี้บ่ เนาะ
จัก ต่อคู่ใดซั่นน่ะ
ต้องเอาดีกว่านี่ โอ้ ให้อ้ายพัก ให้อ้ายพัก กระซุ้มไก่ชนครับ กระซุ้มไก่ชน น้อย อ้วน ปั๊บ โอ้ย ซุ้มไก่ชน เดี๋ยวนั่งนี่ดิ นั่งดิ ได้ตีอยู่ เอาเขาก็ลงข้างล่างนี่ดิกันนะ หกคู่ พี่ป๊อป ป้า ไอ้เจมส์ขึ้นแน่นใช่ไหม
หมายถึง
ก่อน ก่อน
เสิร์ฟเริ่ม
อะไรนะ
ใช่ 500 จัด
สี่
หน้าเดียวเลย ซ้ายอย่างเดียว ซ้ายอย่างเดียว ขอซ้ายสิหน่อย
เราจะหนีหรือเราจะโดนจับ
14
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม 15-6 เกม กีฬาจะเส้นหลังครับ 0-0
บ่ นี่ไอ้
ปัง สัญญาณ
เออ
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม เปลี่ยนทรง
ไข่เจียวหรือข้าวหยังมันน่ะ
ข้าวหยังก็ได้
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม
ตัวหยังนี่
เดี๋ยวออกมาดี
1-4 นอนน้อยได้แต้ม
พี่เหมียว ไปถามหา เนี่ย ไปถามหา
ใจสุด
เพื่อน นอนน้อยได้แต้ม
โอ้ จบแล้ว
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม เปลี่ยนทรง นอนน้อยได้แต้ม เอเปิ้ลผลไม้ 7-5
3-1
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม ครับ สุดแขน
ไอ้ฟิล์มไม่เคย แต่กูว่าไอ้ฟิล์มวงเดียวคล้ายๆ นะเว้ย มึงดู อะไรโยนมา เห็นไหม คล้ายๆ นะ
เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม
เอ๊ะ โอ้โห มันไม่มี
5-10 เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม 11 เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม 5-12 เอเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม นอนน้อยได้แต้ม 13-6
ตอนที่เพี้ยเนี่ยอะไร
นอนน้อยได้แต้ม
โก้เหี้ยอะไร อันนี้มันจ่ายกู
อ๋อ
แล้วมันก็ยืมเงิน
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
นอนน้อยได้ 8-13
ฮะ ไม่ดีอะไร ไม่ดี ไอ้นี่มันจะเอาให้มันเอง
นอนน้อยได้แต้ม
เฮ้ย เก็บ
เจเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม 9-14 เจเปิ้ลผลไม้ได้แต้ม 15-9 เกม